จากเรื่องของการพัฒนาด้านการศึกษานะครับทีนี้มาดูเรื่องที่น่ายินดีของประเทศไทยอีกครั้งนะครับหลังซอยรมณีของจังหวัดภูเก็ตครับคว้ารางวัลจาก
ค่ะ
CCStat ถนนสวยติดอันดับ 19 ของโลกครับ ซอยรมณีเมืองเก่าภูเก็ตนะครับคว้าอันดับที่ 19 ถนนที่สวยที่สุดของโลก Most Beautiful Street in the World จาก CCS Stat นะครับโดยบรรยากาศที่ซอยรมณีในช่วงเช้าก็จะมีนักท่องเที่ยวจากหลายประเทศนะครับทั้งอินเดียรัสเซียจีนและไทยเดินทางมาถ่ายรูปเซลฟี่เยี่ยมชมความงามของตึกเก่าสไตล์ชิโนโคโลเนียลสีสันสดใสนะครับในซอยก็จะมีทั้งร้านกาแฟร้านขายของฝากเกสต์เฮาส์บางส่วนก็ยังเป็นวิถีผู้คนนะครับที่ยังอาศัยอยู่ในตึกเก่าต่างๆนั่นเองนะครับ ซอยรมณีก็เป็นซอยที่เชื่อมต่อกับระหว่างถนนถลางกับถนนดีบุกทั้งหมดอยู่ในพื้นที่เขตเมืองเก่าภูเก็ตครับมีเสน่ห์ที่เป็นตึกแบบสไตล์ชิโนที่เป็นสัญลักษณ์อยู่นะครับบางหลังก็พบร่องรอยของความเก่าแก่ให้อารมณ์แบบคลาสสิกย้อนยุคนะครับนอกจากนั้นซอยรมณีเองยังถูกยกย่องให้เป็นซอยที่สวยงามและให้อารมณ์โรแมนติกมากที่สุดแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตครับ
ซึ่งผู้สื่อข่าว NBT ภาคใต้นะคะก็ลงพื้นที่ในการสำรวจความคิดเห็นของพ่อค้าแม่ค้ารวมถึงประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมายังจังหวัดภูเก็ตต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าดีใจและถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ถนนซอยโรมานีได้รับการจัดอันดับเป็นถนนที่สวยที่สุดจนติดอันดับ 19 ของโลก ซึ่งหลังจากนี้คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเพิ่มมากขึ้น ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี นักท่องเที่ยวรายหนึ่งนะคะที่เดินทางมาจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาบอกว่าตั้งใจเดินทางมาเที่ยวภูเก็ต 5 วัน วันนี้เดินทางมาเที่ยวซอยโรมานี เพราะอยากมาถ่ายรูปเช็คอิน จากนั้นก็จะไปเที่ยวหาดราวัยและสถานที่ต่างๆของจังหวัดภูเก็ตอีกด้วย หากใครแวะเวียนมาเที่ยวย่านเมืองเก่าถนนถลางนะคะต้องไม่พลาดค่ะ หาโอกาสมาแวะนะคะถ่ายภาพที่ซอยโรมานีแห่งนี้ค่ะ
เพราะว่าเราก็ทำงานอยู่แถวนี้ก็มีความรู้สึกว่ามันน่าก็แบบน่าจะเป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวไปในตัวอะไรอย่างนี้ก็โอเคค่ะรู้สึกดีใจค่ะอยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะเพราะว่าสถานที่คือมันสวยจริงๆมันเป็นเมืองเก่าแก่ของภูเก็ตจริงๆแล้วก็บรรยากาศอะไรก็ถือว่าโอเคค่ะอยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆค่ะติดหนึ่งในอันดับที่เขาจัดมาเนาะยังไงคนก็ต้องแบบว่าต้องอยากมาดูอยากมาเห็นด้วยตาตัวเองน่าจะต้องมาแล้วแหละเวลานักท่องเที่ยวเขามาเขาก็ต้องคงแบบอยากซื้อของเราบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ก็น่าจะช่วยส่งเสริมกันได้ค่ะ
รู้สึกดีใจมากเลยค่ะในฐานะที่เป็นคนไทยแล้วก็อยู่มาประเทศไทยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นถนนที่สวยมากเลยค่ะ